สวัสดีครับ วันนี้จะพามาฉีดนะครับน้ำหมักไล่แมลงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จากปลานะครับ คือจะผสมด้วยกันเลยฮะเพื่อเป็นการฉีดหนึ่งครั้งได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำหมักนะครับจากเหล้าขาวน้ำส้มสายชู ยาเส้น และก็พริกครับหมักเป็นเวลาสามวันขึ้นไปนะฮะแต่ว่าตรงนี้หมักไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็ผมจะใช้อยู่นะครับน้ำหนึ่งลิตรต่อ น้ำหมักไล่แมลงเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะ ใส่อีกหนึ่งช้อนนะครับ ช้อนที่สองนะครับ ก็จะมีตะกอนเล็กน้อยฮะก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า สายสายดูดเราก็จะมีกรองให้อยู่นะฮะก็ถือว่าไม่อุดตันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น น้ำหมักปลาทะเลนะครับ น้ำหมักปลาทะเล จริงๆนะครับ เราก็จะอยู่ที่อัตราส่วนหนึ่งช้อนนะครับ ต่อ น้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาเริ่มโตแล้วครับ ก็จะใส่เข้มเข้มหน่อยนะครับ ก็คือ จะใส่ สี่ช้อนเลยนะครับ
โอ้หล่นครับใส่สี่ช้อนเลยนะครับสอง โอเคทิ้งนะครับสาม และก็ โอเคครับ สี่ช้อนนะครับ
ครับสำหรับการฉีดพ่นนะครับ เราก็ควรจะฉีดพ่นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นครับ ช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ จะดีที่สุดนะครับ อ่าแล้วก็จะ คนให้เขาเข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นไปที่ใบนะครับ เป็นการฉีดหนึ่งครั้งนะครับ ได้ทั้งการป้องกันโรคแมลงนะครับ แล้วก็ เป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชนะครับ อ่าแล้วก็จะฉีดไปที่ใบเขาเลยครับ เป็นไปได้นะครับ ก็พยายามเน้นที่ใต้ใบด้วยนะครับ เน้นที่ใต้ใบด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ หัวฉีดเราพยายามปรับให้เป็นละอองฝอยนะครับ ให้ละเอียดที่สุดเลยนะฮะเขาจะได้ช่วยจับที่ใบได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการผสมน้ำยาจับใบอะไรนะครับ เป็นการใช้แบบธรรมชาติแบบอินทรีย์เลยนะครับ อ่าเราก็จะฉีดพ่นไปเลยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็สามวันฉีดครั้งหนึ่งจะดีมากเลยฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ ตอนที่ว่างๆแล้วกันครับ ก็ค่อยมาดูมาฉีดนะครับ ก็เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะฉีดไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นแตงโมอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะใส่แค่ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ แล้วก็การปล่อย จุลินทรีย์มากับระบบน้ำนะครับ แล้วก็อาจจะมีการฉีดจุลินทรีย์ทางใบเป็นบางวันนะครับ ดูขนาดของใบเขาครับ นี่คือขนาดของใบนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือน่าจะสองเท่าได้มั้งครับ อันนี้ครับ ขนาดใบของเขา ตอนนี้นะครับ อ่า ก็เริ่มให้ผล เริ่มติดผลแล้วนะครับ ก็ได้ทำการแขวนเปลเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ มารีวิวนะครับ การฉีดน้ำหมักไล่แมลง แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ การที่เรา ป้องกันเรื่องโรคแมลงนะครับ แล้วก็การบำรุงทางใบนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ เราทำอินทรีย์แล้วก็พยายามหาวิธีที่จะ ป้องกันวัชพืชป้องกันแมลงนะครับ ในแบบที่เป็นอินทรีย์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นับว่าดีกว่าที่เราไม่ฉีดเลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเดินพ่นไปนะครับ เดินฉีดไปนะครับ ตอนเย็นๆครับ หลังจากกลับจากงานนะฮะก็มี activity นะครับ มี กิจกรรมที่เราทำดีเป็นการออกกำลังกายเป็นในตัวนะครับ นี่ฮะดูขนาดใบเขา ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ กำลังติดผล โอเคครับ ก็สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีครับ